บอกนาคอสมันตึง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
บัตรของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
ใช่คนกระจอกกะโหลกกะลา
กูจะเข้าห้องแล้วเด้ออาจกูจะปิดไมค์ กูหนาวไอ้สัส
เอ้าอยู่นู่นหนาวเหรอ
เออมันฝนตกมันหนาว
กี่องศาไอ้เหี้ยมันจะหนาวแค่ไหนกันเชียว
จะหนาวอ่ะ หนาวอ่ะกูแตก
Blood.
ไม่ทำร้ายเพื่อนกูวะตัวไหนตัวไหนตัวไหน เล็งไว้ก่อนเลยอีวอีสัตว์ เดี๋ยว ขอเวลาฟาร์มแป๊บ
ปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
เฮ้ยนะแดงมึงไปแล้วเพื่อน
แรงจังวะ
An ally has been defeated.
แล้วก็ไม่ดูแดงให้กูเลยวะเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เทลฟิกเทลฟิก
เฮียนาคอน ไม่งวนตีน
An enemy has been defeated.
สุดยอด
คิดให้ดีก่อนจะมีเรื่องกับข้า
ถอยเถอะแม่ไม่โอถอยเถอะแม่
An ally has been defeated.
ระวัง พุ่มไม้ด้วย
อย่างเดียว อย่างเดียว
Dragon and Slayer have appeared.
โอ้
ถอย
ของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
คนเพื่อนกูไม่มี skill เพื่อน
เออเออ หนาวเลยวะ
Slayer has been defeated.
สวย
You have defeated an enemy.
มวยสวยจัดเลย
Double kill.
ว่ามวยเขาก็มาเล่นแก้ขับเฉยๆเนี่ยดูทรงแล้ว
An enemy has been defeated.
Nice assist. Dragon has been defeated.
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
กูจะเอา เล่นป่าให้ได้ครบทุกตัว ไอ้เพื่อนมวยเพื่อนมันตายเพื่อน
Ultimate.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้เยอะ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  ตัวไผตัวมันเด้อ
An ally has been defeated.
จับทำจับเลย
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
จับกูได้ไงวะ บักเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไอ้เหี้ยหยัน2-0แล้วมึง
คิดให้ดีก่อนจะมีเรื่องกับข้า
มึงรู้ว่ามึงไม่ไหวมันมึงก็อย่าไปสู้มันไอ้เหี้ยไหนมึงบอกมึงเมนเลนมึงก็ต้องรู้ skill มันดิ
เอาอีห่านาตยานี่แม่งกวนตีนเลย
บัตรของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
นาคอสอะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
Onslaught.
เฮ้ยมวยเขาตึงว่ะมวยกู
ไป
ตึงว่ะ
ตึงว่ะ
เอาเลนมาเลนมา
An ally has been defeated. Ultimate.
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
Enemy double kill.
โอ้ไม่แตกไอ้สัตว์
ยานกูแตกยาน บักอาแตกไปแถม
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เอาไป
Shut down. The ultimate.
โอ้โหตัดนี่จับเร็วชิบหาย
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
กลาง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  กลางก่อนเดี๋ยวเคลียร์ให้บนอ่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
มันจะเอารวดเดียวเด้อน่ะมันจะเอารวดเดียวเด้อน่ะ
ไปละบน
มาบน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 
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
An enemy has been defeated.
หลัง กลางมัน กลางเลย ทำทันตัว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Shut down.
ไป ดึงไปทันละ
Your tower has been destroyed.
กลางครับ
แต่มึงก็ปล่อยล่างให้ดีเนาะ
Your tower has been destroyed.
ไปปล่อยล่างให้ดีเนาะ มึงก็ขึ้นมาบ้างดิมึงเล่น offlane อ่ะมึงก็ขึ้นกลางมาบ้างดิ มึงก็จะอยู่เลนนั้นเลนเดียวจริงๆเหรอ มึงจะอยู่เลนนั้นตัดเลือดมึงก็ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยมึงจะเอาอะไรไปสู้มันอ่ะ
คิดให้ดีก่อนจะมีเรื่องกับข้า
ไหนมึงบอกมึง เมนไอ้นั่น
Slayer has been defeated.
เอาไปกิน
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
นายวยไหนนายวย ต่อรอนะต่อรอนะอย่ามึงไปเล่นบนนะตอนเนี้ย
เอาของข้าให้ดี
มีแท่นวาร์ปลืมอ่ะเนี่ย
บัตรของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
ว่ามีแท่นวาร์ปอ่ะ
ก็ได้นะทำจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับหัว
An ally has been defeated. Ultimate! You have been defeated.
ไว้
Tower has been destroyed.
ล่าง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 
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
ไอ้เหี้ยหยานมึงโฟกัสอเลนเลยนะ
An enemy has been defeated.
มึงไม่รู้ใช่ไหมว่ามึงจะเดินตรงไหนอ่ะมึงเห็นอเลนไปตรงไหนมึงก็ไปตรงนั้นแหละ
An ally has been defeated. Double kill.
เกิด
Enemy onslaught.
มาคอส
Shut down. Onslaught.
เฮ้ยมันจะล็อกเราก่อน
เคลียร์เลนให้ไอ้เหี้ย
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
เลนแม่งไม่สูงสักอันเลย
Dragon and Slayer have evolved.
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอาไป
บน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 
จะเป็นสูงไหมเคลียร์เลยให้น้ำ ไปอ่ะ
Your tower has been destroyed.
ลงไปเคลียร์เลนอีก
เอ
กูเห็นกันแล้ว
อนาคอนบิบบับว่ะนาคอนบิบบับว่ะ
เออ กูทำป้อมมัน มึงรีบบัฟไป
Your team has destroyed a tower.
เอาแม่งดิ
เล่นอันเล่นอันเล่นมันเอากู
You have been defeated.
เฮ้ยนิดเดียว
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
Bloodbath.
ดัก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  นาคอสกูว่ามันต้องดักอยู่ไหนสักที่นึงอ่ะ
เคลียร์ creep เลนกลางที ระวังพุ่มไม้ด้วย
Dark Slayer has been defeated.
ข้าจะใช้พลังนี้อย่างเต็มที่
บนบนเลน
เดี๋ยวปล่อยเองเดี๋ยวปล่อยเองบนอ่ะไม่ต้องไปทำล่างทำกลางเลย อัน เอาไปทำอะไรอ่ะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ดีก็จะมีเรื่องกับข้า
Holy Dragon has been defeated.
เอาไปกิน
You have defeated an enemy.
ย้ายกัน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
จะกลับกับกูที่เกมเลยหรือไงอยู่เกีย
Dominating. An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
ต้องไปฝึกมาอีกนะ
นาคอสหาย
ได้ผล
Nice assisting.
พ่อมวยเป็นสับสน
Shut down!
โอ้ไอ้เหี้ยมันเห็น
Your team has destroyed a tower.
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork เอาละนะ
ดูโหลด
เดี๋ยว
อันมึงไม่รู้ใช่ไหมว่ามึงจะทำอะไรทำเลนเหมือนเดิมตัวมึงไม่มีอะไรมากเลย
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
มึงว่างมึงก็ไปทำเลนมึงเห็นเพื่อนบวกมึงก็ค่อยเดินมา
อัปเปอร์คัต
มึงรู้ไม่ไหวมึงก็ต้องถอย เล่นเหมือนโปรโมชั่นที่เราคุยไว้หน่อยสิ แกนาคอสมากกูจะบอกให้
You have been defeated. Ultimate!
ต่อไปกันมา
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated. Enemy double kill!
ที่แค่นี้ก็จะมีเรื่องกับข้า
You have defeated an enemy! You have defeated an enemy!
เอาละนะ
Onslaught! An enemy has been defeated. You have been defeated. Enemy double kill! Bloodbath!
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด หมัดของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Infinite Slayer has appeared.
ทุกอย่าง
Prepare for the final battle.
You have been defeated. An enemy has been defeated.
Nice assist.
An ally has been defeated. Dominating. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ปรับตัวเพื่อก้าวข้ามขีดจำกัด
Legendary!
เจ๋งแจ๋ว
ต้องไปฝึกไว้อีกนะ
Shut down!
ถอย
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
You have defeated an enemy! An ally has been defeated. Enemy double kill!
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
เอาละนะ
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Double kill. Been destroyed.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ป้อมฝ่ายเราแตกหมดแล้ว super creep จะถูก ปล่อยมายังเลน
Your tower has been destroyed.
กลาง
เอาไปกิน
You have defeated an enemy.
คิดให้ดีก็จะมีเรื่องกับข้า ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
ขอกอดหน่อย
บัตรของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
ขอกอดหน่อย
ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
Ultimate. An enemy has been defeated. Onslaught. An ally has been defeated.
Nice assist.
Double kill.
อัปเปอร์คัต
นะ
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน
Infinite Slayer has been defeated.
ไม่ต้อง
Ultimate.
Nice assisting.
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
หมัดของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ คิดให้ดีก็จะมีเรื่องกับข้า
เจ้าซ่อนนะ
เอาไปกิน ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ
Nice assist.
footwork ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน เอาละนะ
Shut down. An enemy has been defeated. You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
เลนมังกรระวังด้วย
หมัดของข้าทำลายได้กระทั่งชุดเกราะ
ลุยเลย
ระวังเขาของข้าให้ดี คิดให้ดีก็จะมีเรื่องกับข้า ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับ footwork
An enemy has been defeated.
ยินดีต้อนรับสู่สังเวียน เอาไปกิน
Ultimate! An ally has been defeated. Enemy double kill! Enemy triple kill! Enemy quad kill!
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Defeat!